โรงเรียนอนุบาลมณีรัตน์มุ่งเน้นที่จะยึดเด็กเป็นศูนย์กลางในการเรียนการสอน
โดยมีปรัชญาของเรจจิโอ เอมิเลีย เป็นหลักสำคัญในการมองเด็กอย่างเข้าใจ และเป็นหลักในการออกแบบกระบวนการของการเรียนการสอน ในห้องเรียนและภายใต้ปรัชญาของเรจจิโอ เอมิเลียนั้น ทางโรงเรียนก็ได้นำนวัตกรรม หลักการ หลักสูตร และแนวคิดต่างๆ มาประยุกต์ใช้ให้เข้ากับสังคมและสภาพแวดล้อมของโรงเรียน
การเรียนการสอนแบบโครงการ Project Approach เป็นองค์ประกอบสำคัญสำหรับการเรียนการสอนในแนวคิด Reggio Emilia เพราะนอกจากจะทำให้เด็กมีความต้องการที่จะเรียนรู้ ยังทำให้เด็กๆรู้จักวิธีการคิด และกระบวนการในการหาความรู้
ในการทำโครงการ เด็กจะได้เรียนรู้กระบวนการในการหาความรู้จากการลงมือปฏิบัติจริง ทั้งในและนอกห้องเรียน
การเรียนรู้นั้นจะต้องควบคู่กับความสุข ความสนใจ ความต้องการและความเหมาะสมของเด็ก ซึ่งจากแนวคิดนี้ โรงเรียนอนุบาลมณีรัตน์จึงได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนผ่านโครงการ ที่เกิดจากความต้องการและความสนใจของเด็ก เปิดโอกาสให้เด็กได้วางแผน ตัดสินใจ ร่วมมือกันค้นคว้า ทดลอง และทำกิจกรรมต่างๆด้วยตนเอง ทั้งกิจกรรมรายบุคคล กลุ่มย่อยในห้อง และที่นักเรียนทั้งห้องทำร่วมกัน
โดยในทุกกิจกรรมนั้นครูจะมีการจดบันทึกการเรียนรู้ในด้านต่างๆ
ทำให้สามารถติดตามผลพัฒนาการและศักยภาพด้านต่างๆ ทางด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญาของเด็ก ได้อย่างต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพ
กระบวนการของโครงการ หนึ่ง เด็กเลือกเรื่องที่จะเรียนรู้ สอง เด็กเล่าประสบการณ์เดิม สาม สิ่งที่เด็กอยากรู้ สี่ หาวิธีการที่เด็กจะค้นคว้าข้อมูล วิธีการเรียนรู้ ห้า เด็กลงมือค้นคว้าเรียนรู้ หก ร่วมกันสรุป และ เจ็ด จัดนิทรรศการ โครงการโยคะฟอร์คิด เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อเสริมสร้างสมาธิ มีสุขภาพกายและใจที่ดีให้กับเด็กปฐมวัยโรงเรียนอนุบาลมณีรัตน์